ธันวาค่ะล่าสุดเหมือนมีคนมาลงบอกว่าเราแบบสวีทกับแซมมี่เกินไปแล้วอะไรแบบนี้
ครับ ก็ได้เห็นข่าวบ้างครับก็ จริงๆก็ อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยคือผมกับแซมก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แบบก่อนที่เราจะเล่นละครไฟรักเกมร้อนแล้วอะไรเงี้ยคือแล้วช่วงเวลาที่เราเล่นไฟรักเกมร้อนเราก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยฮะก็เป็นแบบธรรมชาติของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่มีกระแสอะไรแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆก็จะมีแบบกระแสว่าแบบทำเกินไปอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดใครมองอย่างนั้นก็ขออนุญาตแบบขอโทษด้วยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าคือจริงๆตัวผมเองแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไรล่วงเกินขนาดนั้นหรือว่า
อืม อืม อืม
ออกไปในแนวทางแบบ คือ แต่เนื้อต้องตัวผู้หญิงแบบเกินไปขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะ
แต่ว่าคนแบบภาพมันอาจจะมองไปว่ามีการถึงเนื้อถึงตัวเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือถ้าเกิด คือก็จะมีสองกลุ่มอะไรเงี้ยผมมองว่าเรื่องนี้เป็นแบบ นานาจิตตังมากกว่าครับเพราะบางคนก็ชอบบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดีบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยทำเกินไปอะไรเงี้ยก็ถ้าสำหรับคนไหนที่แบบมองว่ามันเกินไปก็ขอโทษอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆมาก็จะ พยายามแบบลดลงอะไรเงี้ยครับ
เคยคุยกับแซมมี่ไหมคะเรื่องนี้
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยคือจริงๆเราก็คุยกันแบบปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็คุยเป็นภาษาเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องข่าวเรื่องอะไร
อืม
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยแล้วก็ ปรึกษากันเรื่องนี้ครับ
แต่ก็คือจะระมัดระวังมากขึ้นไง
ใช่ครับก็พอมีแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาก็รับฟังแล้วก็พยายามแบบ ลดลงอะไรเงี้ยครับ
เรากลัวคนจะเลี่ยนไหมคะแบบแฟนคลับจะเลี่ยนเกินไปหวานมากเกินไป
ถ้ามองเรื่องเลี่ยนผมก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบคือผมกับแซมก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยก็คือแบบเราไม่ได้พยายามจะแบบทำอะไรขนาดนั้นครับ
เออ
กลัวโดน anti อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เหมือนแซมมี่ เหมือนแซมมี่ค่อนข้างที่จะลดการลงรูปคู่เราลงแล้วด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่างานที่แบบมีมาหลังๆมาก็ ต่างคนก็ต่างถ่ายละครของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้แบบเจอกันบ่อยมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีลงครับผมตัวผมเองก็ลงครับเพราะว่าหลังจากวันนี้ก็เราก็จะมีงานคู่กันแบบไปต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยฮะก็ก่อนที่จะไปงานก็มีการลงรูปคู่กันปกติอยู่แล้วก็เป็นการโปรโมทงานอะไรเงี้ยฮะ
ธันวากลัวจะโดน anti ไหมคะหรือว่าแบบเจอแบบประเภทนี้
ก็ไม่กลัวครับก็ผมมองว่าข่าวยังไงก็เป็นข่าวครับเราอยู่ ในจุดนี้ก็ ก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วว่า ต่างคนก็ต่างความคิดอะไรเงี้ยคือกลัวว่าคนแอนตี้ไหมผมว่า ก็ทำตัวปกติดีกว่าครับไม่ได้กลัวอะไร
หรือจะเลื่อนสถานะไปเลยเป็นแฟนไปเลยจะได้สวีทได้เต็มที่
ว้าย <laughs> ไม่ครับก็เป็นเพื่อนกันครับ เป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
เออ
ทำไมถึงไม่อยากเลื่อนคะธันวา
ผมว่าตัวผมเองก็ยังเด็กอยู่แล้วก็ยังมีหลายๆหน้าที่ที่ต้องทำอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ
อืม
ดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ มีเรื่องแบบ ส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยก็ผมมองว่ายังไม่พร้อมมากกว่าเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
เหมือนมีแบบในพันทิปลงว่าเออแบบพระเอกหมอชิตแบบว่าสาวแตกอะไรอย่างเงี้ยเป็นพระเอกลูกครึ่ง
ครับ ครับอันนี้ก็เห็นครับ
เห็นแล้วใช่ไหม
หลายคนก็จะมองว่าเป็นเราอะไรอย่างงี้
หรือผมเป็นหรือเปล่าครับ ก็ไม่ได้เป็นครับ
ส่วนตัวซีเรียสไหมครับพอเจอข่าวแบบนี้ออกมา
ไม่ได้ซีเรียสครับแต่อันเนี้ยคือผมเห็นเพราะว่ามีเพื่อนส่งมาในกองละครอะไรเงี้ยตอนนั้นถ่ายละครอยู่
อืม
ซึ่งผมก็ให้ทุกคนดูในกองเลยก็แบบทุกคนก็ขำอะไรเงี้ยฮะ
แว็บแรก
ตัวผมเองก็ขำฮะ
แว็บแรกมีตกใจไหมคะที่เห็น
ไม่ตกใจครับผมยังส่งให้แซมมี่ดูเลย
เออ
ยังส่งให้ทุกคนดูเลยว่าแบบมีข่าวว่าผมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะก็ไม่ได้อะไรครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ผมก็มีข่าวแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็หลังๆมาก็ชินแล้วครับ
อืมมันส่งผลยังไงบ้างเรื่องนี้มีคนมาถามคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาถามบ้างไหม
ไม่ได้
ผมเชื่อว่าคนใกล้ตัวผมน่าจะรู้นะครับว่าผมไม่ได้เป็นก็คือคนใกล้ตัวเขาไม่ได้ถามอะไรเงี้ยฮะผมมองว่าถ้าเกิดว่า ผมเป็นจริงๆก็น่าจะแบบ น่าจะหนาหูมากกว่านี้ครับ
เราจะทำยังไงให้แบบว่าภาพลักษณ์เราเปลี่ยนไปไหมคะเพราะว่าข่าวนี้ก็มานานแล้วแล้วก็ยังมีผุดมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้มองว่าภาพลักษณ์จะเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็ยังเป็นแบบ ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่อะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในกองผมเล่นเยอะอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็คืออย่างเช่นแบบ ถ้าเกิดสนิทกันกับแบบพี่ๆในกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นช่างหน้าช่างผมนักแสดงร่วมอะไรเงี้ยผมอาจจะเล่นแบบ
อืม
เล่นอะไรเงี้ยฮะแล้วหลายๆคนที่แบบเขาอาจจะเพิ่งมากองเป็นวันแรกก็อาจจะเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยผมเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่
อืม
อย่างในกระทู้บอกว่าเราแบบแอบไปทำหน้ามาทำให้แบบหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ดูข่าวเหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็เหมือนเดิมครับไม่ได้อะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอะไรครับ
เออหน้าไม่หวานแซงนางเอกใช่ไหมคะ
ครับปัดแก้มครับปัดแก้ม <laughs> ปัดแก้มแก้มชมพูก็เลยหน้าหวานครับ
เออ
เบื่อไหมคะโดนจับผิดเรื่องนี้ตลอด
ไม่เบื่อครับก็ขำๆมากกว่าครับคือจริงๆตั้งแต่แรกที่เจอก็ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรก็คือตอนนั้นก็ยังถ่ายละครอยู่ก็แบบเป็นซีนที่แบบ เป็นซีนดราม่าอยู่พอดีครับแล้วพอเจอซีนพอเจอข่าวนี้ผมขำแล้วก็เข้าไปก็ยังทำงานเหมือนเดิมได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ผมมองว่า คือผมอยู่ตรงจุดนี้ก็ต้องเจออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
หรือจะต้องหาสาวสักคน
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคน
แบบ
ครับ
กลบข่าวอะไรอย่างงี้
ไม่จำเป็นครับ <laughs> ก็อยู่อย่างนี้ดีแล้วครับก็อยู่โสดๆก็อยู่แบบเป็นอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะติดเพื่อนแล้ว ก็ อยู่กับงานแต่งกับงานอะไรเงี้ยฮะครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งธันวามีคนบอกว่าช่วงนี้แบบฟิตหุ่น
ครับ ครับ ก็มี ละครเรื่องนี้แหละครับก็ อย่างเช่นก่อนที่จะเปิดกล้องก่อนที่จะมาบวงสรวง fitting อะไรเงี้ยก็ทางผู้ใหญ่ทางช่อง7เขาก็เหมือนกำหนดมาว่าเรื่องนี้จะต้องแบบโชว์ร่างอะไรเงี้ยโชว์หุ่นอะไรเงี้ยก็
อืม
มีภาษาพูด
อ่าฮะ
มีการเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีการดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยหลังจากที่แบบ ไม่เคยเข้าเลยอะไรเงี้ยก็เข้าฟิตเนส ช่วงนี้ก็ถี่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆผมก็ชวนเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วก็ eat clean อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีขึ้นครับแล้วก็ฟิตมากขึ้นเวลาไปทำงานก็เต็มที่มากขึ้นกับทุกๆงานอะไรเงี้ยฮะครับ
ไหนๆก็ฟิตแล้วอยากขายเซ็กซี่อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็มีติดต่อมาครับก็คือเมื่อก่อนผมก็จะบอกกับผู้จัดการไปเลยว่าแบบเฮ้ยพี่ลืมไปเลยนะผมไม่ถ่ายแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่พอเริ่มฟิตแล้วมันก็จะแบบ มีงานติดต่อเข้ามามีหนัง ส่งหนังสือติดต่อเข้ามาแต่ว่า เราก็ยังอุบไว้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ถ่ายแล้วก็รอหุ่น firm ก่อนแล้วค่อยถ่ายอะไรเงี้ยฮะแต่รับรองว่ามีแน่นอนฮะ
อืม
จริงๆ limit ได้ขนาดไหน
อ่า
อะไรนะฮะ
limit ธันวาเองได้ขนาดไหนคะ
อะไรนะฮะ
limit ของตัวเองได้ขนาดไหนคะ
limit ในการถอดในการโชว์หุ่นอะไร
เบื้องบนหรือยังไง
คือ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบ คือถ้าเกิดถอดจริงๆก็คงจะแบบว่า น้อยๆพออะไรเงี้ยคือคงไม่ได้แบบโชว์แบบ บ่อยๆอะไรเงี้ยนานๆทีอะไรเงี้ยครับ
เออ จริงๆนะตอนนี้เราโอเคกับหุ่นรูปร่างมีเรือนๆมายังคะ
ต้องใช้เวลาฮะ
เออ
แต่ผมก็แบบพยายามทุกวันอะไรเงี้ยคือบางทีก็แบบ
อืม
<laughs> มันไม่ออกสักทีพุงอะไรเงี้ยก็มันก็มีบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาฮะครับ
อืมกลัวตามไม่ทันเพื่อนๆไหมคะเพราะในช่องตอนนี้ทุกคนแบบ
คือ
แน่นกันไปหมดแล้ว
ผมไม่ได้มองว่าใครจะเป็นแบบแรงบันดาลใจหรือว่าคู่แข่งอะไรเงี้ยแล้วคือผมแบบเวลาที่ผมฟิตหุ่นผมก็แบบ search รูปแบทพีทไว้แล้วก็แปะไว้แล้วผม
เออ
อยากจะเอาอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออซึ่งเราก็คาดว่าจะต้องเป็นแบบนั้นไปเลย
ไม่ฮะเป็นแบบแรงบันดาลใจเฉยๆครับผม
<chuckles> เออ